กลับมารับฟังข่าวในช่วงที่2ท่านผู้ฟังครับขณะนี้ประเทศไทยตอนบนอากาศเริ่มเย็นลงถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวไปสัมผัสกับอากาศหนาวและเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวรัฐบาลได้เตรียมมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยไว้แล้วติดตามรายละเอียดจากนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสัมภาษณ์โดยณภัสสรแก้วคำครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณบุญมาคะขณะนี้คุณจิรายุห่วงทรัพย์ท่านพร้อมให้รายละเอียดแล้วก็มาตรการต่างๆของภาครัฐที่จะกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ท่านผู้ฟังทั่วประเทศครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวท้องฟ้ากลับมาสดใสอีกครั้งแน่นอนค่ะ รัฐบาลได้มีการวางแผนแล้วก็ออกมาตรการต่างๆ เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทย เบื้องต้นค่ะ ทางรัฐบาลได้มีการวางแผนในการดำเนินมาตรการไว้อย่างไรบ้างคะ
ครับอันดับแรกนะครับในวันพรุ่งนี้เวลา 9 นาฬิกานะครับก็คือวันอังคารก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธานในการแถลงข่าวนะครับเรื่องของกิจกรรมต่างๆหรือว่าแนวนโยบายต่างๆในการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวของประเทศไทยในทุกๆมิตินะครับไม่ใช่แต่เฉพาะภาคเหนืออย่างเดียวแต่ว่าผมจะลงรายละเอียดในภาคเหนือนะครับเนื่องจากภาคเหนือเนี่ยในวันนี้ช่วงเวลาประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
10 นาฬิกาเนี่ยนะครับก็จะมีการส่งมอบคืนพื้นที่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับโดยเป็นการ มอบคืนพื้นที่ที่ได้รับการฟื้นฟูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเวชยชัยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เดินทางไปเมื่อประมาณสัก 7 นาฬิกาเนี่ยนะครับไปพร้อมกับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะที่ปรึกษาสปช.ส่วนหน้าแล้วก็มีดร.ธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็เดินทางไปเพื่อที่จะส่งมอบพื้นที่ที่ได้รับการฟื้นฟูเยียวยา
ค่ะ
100% ของอำเภอแม่สายซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของฝุ่นละอองบ้างนะครับก็ไม่ใช่ปัญหาเนื่องจากมีการสั่งการให้องค์การปกครองท้องถิ่นเนี่ยดำเนินการต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าภาคเหนือโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่เนี่ยพร้อมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วโดยวันที่1พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ก็คือวันศุกร์นี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีโครงการซึ่งก็เป็นโครงการที่มีชื่อว่าแอวเหนือคนละครึ่งนะครับแล้วก็แอวเหนือวินเทอร์รวมทั้งงานลอยกระทงหรือว่าประเพณียี่เป็งซึ่งทางจังหวัดเชียงใหม่ก็มีการสอบถามกับท่านผู้ว่าราชการนะครับและที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยก็พร้อมที่รับนักท่องเที่ยวซึ่งบรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้บนยอดดอยที่ดอยอินทนนท์เนี่ยนะครับก็อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ
8-9 องศาเซลเซียสก็ถือว่าอากาศเข้าหน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ นอกจากนี้ครับหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาประเทศไทยก็ได้รับการยกย่องจากนิตยสารที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับก็คือ Lonely Planet ยกให้ไทยเนี่ยเป็น1ใน10ประเทศน่ามาเที่ยวในปี 2568 ที่จะถึงนี้นะครับโดยยกเชียงใหม่ติดเป็นเมืองที่ดีที่สุดที่นักท่องเที่ยวควรจะมาเที่ยวยกตลาดน้ำท่าคาสมุทรสงครามเป็นเมืองที่น่าเดินแล้วก็ชายหาดซันเซ็ตที่เกาะกระดานจังหวัดตรังเป็นหาดที่ดีที่สุดที่น่ามาส่วนกรุงเทพมหานครนั้นก็ได้รับโอกาสเหมือนกันนะครับเป็นเมืองที่มีศิลปะและการแสดงที่มากกว่าวัฒนธรรมครับอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นของการจัดเรื่องของการท่องเที่ยวครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าได้กลิ่นอายของความม่วนอกม่วนใจในพื้นที่ภาคเหนือนะคะหลังจากคืนพื้นที่กันแล้วแน่นอนค่ะตรงนี้ทางรัฐบาลก็ไม่ได้ดูเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือแต่ครอบคลุมไปทุกภาคของประเทศพูดง่ายๆค่ะว่าเห็นบอกจะมีโครงการใหญ่อีกหนึ่งโครงการก็คือในช่วงฤดูหนาวจะมีการเปิดตัวเปิดกิจกรรมนี้อย่างที่ท่านพูดไว้สักครู่นี้ไฮไลท์สำคัญของกิจกรรมนี้จะเป็นอะไรบ้างท่านแนะนำแนวทางเผื่อนักท่องเที่ยววางโปรแกรมท่องเที่ยวในช่วงปลายปีนี้ค่ะ
ครับ ครับคนไทยพวกเรานะครับเวลาที่เราอยากจะท่องเที่ยวเนี่ยเราก็มักจะเลือกเดือนพฤศจิกาธันวามกราเป็นเดือนที่จะไปเที่ยวภาคเหนือนะครับหรือว่าภาคอีสานนะครับหรือแม้แต่กระทั่งภาคกลางตอนล่างตอนบนเช่นไปที่เขาค้อภูหินร่องกล้าภูทับเบิกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางรัฐบาลก็จะสนับสนุนนะครับซึ่งแน่นอนครับจะขอรอในวันพรุ่งนี้ว่ารายละเอียดจะเป็นแบบไหนอย่างไรแต่ที่แน่ๆก็คือว่าเป็นการกระตุ้นนะครับให้คนไทยนั้นได้มีโอกาสไปเที่ยวทั่วไทยไปได้ทุกที่นะครับซึ่งอาจจะเป็นลักษณะของการคนละครึ่งเช่นท่านไปเที่ยวโรงแรม 5,000 บาทอาจจะจ่ายเพียงแค่ 2,500 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นให้กับพี่น้องประชาชนในการวางแผนการท่องเที่ยวในช่วงที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ครับนอกจากนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ดำริมาแล้วนะครับว่าจะจัดการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่และเชียงรายในวันที่ 24 25 และ 26 พฤศจิกายนซึ่งถือว่าก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของ2จังหวัดเพื่อที่จะออกนโยบายต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับทุกจังหวัดของประเทศไทย 77 จังหวัดด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะก็เป็นแนวทางที่รัฐบาลเคยประกาศไว้จะเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งสองจังหวัดนี้นะคะในช่วงนี้ก่อนเพราะเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวกำลังหลั่งไหลเข้ามาแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ
แน่นอนช่วงนี้ภาคเหนือของไทยเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วในส่วนของภาคใต้ที่เป็นทะเลอันสวยงามของประเทศไทยเนี่ยนะคะท่านค่ะในช่วงฤดูฝนนี้ทางรัฐบาลเองจะมีมาตรการป้องกันความปลอดภัยรวมไปถึงออกแพ็กเกจทัวร์หรือแพ็กเกจท่องเที่ยวอะไรที่จูงใจให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมกิจกรรมไหมคะ
ครับผมขออนุญาตเตือนภัยในเรื่องของอุทกภัยก่อนนะครับเมื่อวานตอนช่วงค่ำๆเนี่ยนะครับทางสปช.ส่วนหน้าแล้วก็ส่วนกลางเนี่ยก็ได้มีการประชุมกันนะครับว่าเอ๊ะตกลงคำว่าปลายฝนต้นหนาวเนี่ยใช้ได้กับภาคใต้หรือยังภาคเหนือนี่เราเข้าหน้าหนาวไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยก็ถือว่าเรายังมีฝนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยสปช.ก็ยังประกาศมีพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยจากเดิมเนี่ยทั้งหมด58จังหวัดนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยก็เหลืออยู่เพียง6จังหวัดในพื้นที่ภาคกลางเช่นอุทัยธานีชัยนาทนครปฐมอยุธยาและก็อ่างทอง แต่ว่าในช่วงสัปดาห์หน้านี้ครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับจนถึงปลายสัปดาห์ก็คือวันศุกร์ที่1พฤศจิกายนเนี่ยพยากรณ์อากาศก็แจ้งครับว่าภาคใต้ก็ยังมีฝนนะครับเนื่องจากพายุจ่ามีก็ดีหรือแม้แต่กระทั่งภาคอีสานผมยกตัวอย่างเช่นภาคใต้นะครับก็ยังมีฝนที่จังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่จังหวัดตรังและสตูลส่วนภาคอีสานเนี่ยก็จะโดนปลายหางของพายุจ่ามีที่อยู่ในทะเลจีนใต้เนี่ยนะครับก็คือจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับส่วนที่ภาคตะวันออกก็มีผลกระทบที่จังหวัดตราด ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเลยวันที่1พฤศจิกายนไปแล้วเนี่ยนะครับคาดว่าฝนน่าจะบางตาลงนะครับดังนั้นเนี่ยรัฐบาลก็จะใช้แคมเปญหรือว่ากิจกรรมการส่งเสริมทางการตลาดเนี่ยให้เป็นลักษณะเหมือนกันทั่วประเทศไม่ได้หมายความว่าเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายหรือภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเท่านั้นนะครับพื้นที่ภาคใต้ก็ยังเป็นสถานที่เที่ยวสำคัญที่เราเรียกกันว่าไฮซีซั่นเป็นหน้าหนาวก็จริงแต่ว่าภาคใต้เนี่ยยิ่งหน้าหนาวทะเลก็จะสวยนักท่องเที่ยวก็จะหนีหนาวจากประเทศเขาเข้ามากันเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามต่อครับว่ารัฐบาลจะออกแคมเปญทั้งประเทศในวันพรุ่งนี้แบบไหนอย่างไรบ้างครับ
ค่ะแน่นอนค่ะภาครัฐขับเคลื่อนเป็นพลังหลักแล้วการร่วมมือกับภาคเอกชนก็เป็นเรื่องสำคัญตรงนี้ค่ะเห็นว่าจะมีการหารือกับภาคเอกชนทุกภาคส่วนด้วยแนวทางในความร่วมมือของเราจะเป็นไปในทิศทางของการกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยขนาดไหนคะท่านคะ
ในวันนี้นะครับเวลาประมาณ 10 นาฬิกาท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็จะเปิดทำเนียบรัฐบาลนะครับพูดคุยกับ3องค์กรภาคเอกชนสำคัญผมยกตัวอย่างเช่นสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการลงทุนต่างๆนะครับก็จะเป็นการพูดคุยกันถึงสภาพปัญหาที่ผ่านมาว่ากฎหมายกฎระเบียบหรือข้อบังคับต่างๆเนี่ยมันมีอะไรที่ไปติดขัดบ้างนะครับและจะส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมต่างๆแบบไหนอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ 10 นาฬิกาเนี่ยก็คงจะเห็นรายละเอียดว่าทางภาคเอกชนเนี่ยเขาแนะนำรัฐบาลอย่างไรรัฐบาลมีนโยบายอยู่แล้วเนี่ยเราจะสามารถมาปรับใช้และเร่งประกาศเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยเนื่องจากเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับก็มีตัวเลขการส่งออกสินค้าการเกษตรว่าไทยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของภูมิภาคอาเซียนแล้วก็ติดอันดับ8ของโลกนะครับก็ถือว่าเศรษฐกิจเราเริ่มดีขึ้นเราเริ่มมีการค้าขายที่ส่งออกไปมากขึ้นเพราะฉะนั้นการประชุมของท่านนายกรัฐมนตรีและผู้นำภาคเอกชนเนี่ยก็จะถือว่าเป็นความร่วมมือนะครับในการนำพาประเทศไทยหลุดจากกับดักยากจนในเร็ววันนี้ครับ
ค่ะแน่นอนค่ะรัฐบาลก็ต้องฟังเสียงอย่างรอบข้างนะคะทั้งภาคประชาชนและก็ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะเอาละค่ะในช่วงท้ายของรายการวันนี้ท่านมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ฟังในช่วงที่เข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยวของเราด้วยค่ะ
ครับก็ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวหลายท่านที่เป็นคนไทยนะครับก็ลองวางแผนในการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าน้ำปีไหนมามากเนี่ยนะครับอากาศก็จะลดลงก็คือจะหนาวเพิ่มเติมขึ้นซึ่งเราก็จะได้มีโอกาสสัมผัสความหนาวเย็นนะครับได้ใส่เสื้อหนาว สวยๆเท่ๆไปเที่ยวต่างจังหวัดกันแต่ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็ลองวางแผนการท่องเที่ยวนะครับจะได้ไม่ไปกระจุกพร้อมๆกันหลายท่านอาจจะลางานก่อนแล้วก็ไปเที่ยวในช่วงเทศกาลหรือว่าลาช่วงเทศกาลไปเที่ยวในช่วงวันทำงานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้มีโอกาสเที่ยวในประเทศไทยแล้วก็ยังมีกิจกรรมมากมายหลากหลายครับเดี๋ยวก็จะมีเทศกาลลอยกระทงเทศกาลวันคริสต์มาสเทศกาลวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ยังมีอีกหลากหลายเทศกาลที่จะสามารถดื่มด่ำบรรยากาศหนาวๆของประเทศไทยได้ในช่วงเดือนนี้และเดือนถัดไปครับ
ค่ะเรียกได้ว่าประเทศไทยมีสีสันให้เห็นตลอดทั้งฤดูหนาวไปจนถึงภาคใต้ของเราในช่วงของพายุขึ้นลมสงบแล้วนะคะเอาละค่ะในวันนี้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต้องขอบคุณคุณจิรายุห่วงทรัพย์นะคะที่มาสร้างความเชื่อมั่นต่อภาคการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าในวันนี้ทางสถานีต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ